รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
White Active Volcano Red Foam จาก L'Oreal Men Expert
อ้าวสวัสดีครับน้องนาว
เอาพี่แม็กซ์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
สบายดีครับนี่
ตื่นเต้นไหมครับวันนี้
ตื่นเต้นมากเลยที่นี่ใช่ไหมที่เรานัดกันไว้
ถูกต้องแล้วครับแต่ว่าก่อนอื่นพี่เดี๋ยวช่วยสวัสดีคุณผู้ชมกันหน่อยไหมครับ
ได้เลยครับ
สวัสดีครับผมนาวศิรสิทธิ์ขอต้อนรับเข้าสู่รายการช็อตเด็ดกีฬามันนะครับ
ผมแม็กเจมานานะครับจากค่าย I Am นะครับหรือว่า The Voice Thailand Season 1ครับ
ครับผมแล้ววันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้การดริฟท์รถบังคับกันครับผมงั้นเชิญข้างในเลยครับ
ได้เลยครับ
ครับผม ผมทราบว่าพี่แม็กซ์เป็นคนที่หลงใหลในดนตรีมาก
ถูกต้องครับ
แล้วเปรียบเสมือนดนตรีเหมือนคนรักครับ
อ๋อใช่ครับใช่
เพราะอะไรอ่ะ
ก็จริงๆดนตรีเนี่ยก็เหมือนกับเป็นผู้หญิงที่ผม รักมากคนหนึ่ง
ครับ
ไม่เคยมีวันไหนที่ไม่ฟังเพลงเลยเราก็มีความอินกับด้านดนตรีอยู่แล้วแล้วก็ซ้อมดนตรีเล่นเองฝึกเองมีเรียนบ้างอะไรเงี้ยจนแบบบอกรักเขาในรายการ
ครับ
The Voice ใช่
ครับผม ก่อนอื่นที่เราจะไปทำความรู้จักกับรถบังคับพวกนี้พี่แม็กเห็นบอกว่าเล็งไว้แล้วอันหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมหลายเลยฮะไม่มีเลย
ดูมีพี่ สุดยอด
อ้าวเฮ้ย มีคนมา
อ๋อพี่ตุ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ครับโอ้
ครับเป็นไงครับน้องน้องนาวเห็นบอกว่าจะมีใครพาใครมาเอ่ย
อ๋อนี่ครับพี่แม็กครับผม
ครับผมยินดีที่ได้รู้จักครับผม
ครับผม สวัสดีครับผม
ครับ
ของเยอะมากเลยนะฮะของเล่น
ครับ
อืม
เยอะมากๆขายอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็มีทุกรุ่นครับผมตั้งแต่รถบังคับเรือบังคับหุ่นยนต์บังคับนะครับฮอบังคับ
หุ่นยนต์บังคับด้วย
มีทุกอย่าง
โอ้มีแต่เกี่ยวกับของที่บังคับได้ทุกอย่างเลยนะฮะ
ใช่ครับผม
ครับผม
บังคับใจได้ไหมครับ
<laughs> คืออะไรที่บังคับได้เนี่ยบังคับได้หมดยกเว้นบังคับคนมาซื้อเนี่ย
กลับเข้าสู่รายการช็อตเด็ดกีฬามันนะครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่ตุ้ย
ครับ
กับพี่แม็กครับผม
ครับผม
เรามาทำความรู้จักกับรถบังคับกันครับ พี่ตุ้ยครับก่อนที่เราจะเริ่มกันเลยเราต้องรู้ข้อมูลอะไรบ้างครับเกี่ยวกับรถบังคับครับ
ครับ ครับผมรถบังคับนะครับเขาก็จะแบ่งเป็นหลายรุ่นมากนะครับตั้งแต่ระบบเพลาแล้วก็ระบบสายพานนะครับรถบังคับเนี่ยหลักๆมี2แบบ
ครับ ครับ ครับ
สายพานเนี่ยจะเป็นรถประมาณว่าเป็นรถรุ่นโปรนะครับที่เขาแข่งกันตามสนามนะครับก็
อ๋อ
ข้างในเนี่ยเขารายละเอียดเขาก็จะค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ
ครับ
แบบประมาณอย่างนี้โช้คเขาก็จะเป็นโช้คน้ำมันจริงๆแล้วก็สามารถเป็นสตาร์ทปรับเกียวนะครับปรับได้นะฮะอย่างเช่นเวลาเราไปสนามอะโค้งมากโค้งน้อยเนี่ยเราก็จะตั้งค่าตามรถจริงๆ
อืม อืม
ก็รถมือใหม่เนี่ยราคาเขาก็จะประหยัดย่อมเยานะครับแล้วก็ไม่ต้องจ่ายแพงมากนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาชมกัน
ครับ ครับ Isuzu
ใช่ครับผมตัวนี้ก็จะเป็น
D-Max
กระบะนะครับผมซื้อกระบะร้านแมดทอยนะครับไม่ต้องดาวนะครับผมรุ่นสำหรับมือใหม่นะครับข้อดีนะครับเขาเรียกว่ารถเพลานะครับ
ครับ ครับ คือ
รถเพลาเนี่ยระบบเขาจะเป็นระบบเพลานะครับ
อ๋อเผา
เวลาเรา drift เนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นหรือเวลาเราวิ่ง
ครับผม
touring เนี่ยการความแข็งแรงทนทานเราไม่ต้องดูแลมากเหมือนรถสายพานนะครับและอย่างที่2ราคาถูกนะครับเมื่อกี้ 4,000 กว่าเกือบ 5,000 ตัวนี้อยู่แค่1,000 กว่าบาทเองนะครับตอนนี้ที่ท้องตลาดทั่วไปขายตอนนี้ก็อยู่ที่
โอ้
1,690 บาท
เป็นไงครับพี่แม็กครับ
จ้าบ
สนใจรถอื่นอีกไหมครับนอกจากรถดริฟท์
จ้าบมากเลยครับแค่นี้ผมก็ชื่นใจแล้วครับ
ครับผม
อยากลองแล้วฮะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเลือกรถกันเลยไหมครับ
ได้ครับผมโอเค
โอเคครับผม เป็นยังไงบ้างครับพี่แม็กครับรถถูกใจไหมครับ
ครับผม
Isuzu คันขาว
ถูกใจไวโจมากครับผมชอบมากคันนี้
แล้วพี่แม็กชอบรถคันนี้นี่เอาไปแต่งเพิ่มเลยไหมครับ
แต่งได้ครับก็ ต้องการแต่งสวยหรือแต่งแรงล่ะครับผม
จริงก็ผมเป็นคนชอบของสวยๆแรงๆแต่ถ้าเกิดให้เลือกก็คง ขอสวยก่อนแล้วกัน
แต่งรถเนี่ยนะครับถ้าเราแต่งสวยนะเราก็มาคุยกันเรื่องล้อแม็กก่อนว่าเราชอบล้อแม็กแบบไหน
อืม ครับผม
แล้วก็ถนนที่เราเล่นเนี่ยยางประเภทไหนนะครับที่ว่าเราจะเหมาะสมนะครับล้อแม็กมันก็จะมีหลายประเภทนะครับผม
ครับผม
ครับผม
ก็เขาก็จะขายแต่ล้อนะครับ
ครับ
ก็เราก็ต้องมาซื้อ
อืม ซื้อยางติด
ใช่ครับเราต้องมาซื้อยางกันเอาเองข้อดีของล้อแบบนี้คือน้ำหนักเขาจะเบามากนะ
อ๋อ
ครับผม
ครับ
ครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูก็คือ
แล้วเราเลือกยางแบบนี้ใส่เอาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับลองดูน้ำหนักก่อนได้ครับอันนี้คือล้อที่ทั่วๆไป
โอ้ เบากว่าที่คิดเลยนะ
ใช่ครับค่อนข้างจะเบาแต่ว่าความแข็งแรงเขาก็จะดีมากนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยผมจะแนะนำเป็นตัวนี้มากกว่า
อืม ครับ
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยหนึ่งข้อดีก็คือราคาเขาถูก
มาพร้อมยางเลย
พร้อมยางอย่างที่สองเนี่ยมือใหม่เขาจะมีปัญหาเรื่องของการใส่ยางนะครับใส่ยางไม่เป็นนี่วิ่งวิ่งไปมันหลุดกระเด็นเลยนะ
ครับ อ๋อ
อืม
แล้วก็จะมีท่อนะครับที่เราเห็นในตาม YouTube หรือว่าตามนิตยสารแต่งรถทั่วไปที่เป็นรถอย่างแบบนี้ครับเขาก็จะแต่งไว้นะครับ
อ๋อครับผม
ครับพูดถึงไอ้อีซูซุเนี่ยผมสามารถเปลี่ยนแบบเฟอร์รารี่อะไรอย่างงี้ได้ไหมครับ
ก็ ครับ ใช่เปลี่ยนได้หมดครับผมเราสามารถครอบได้หมดเลยนะใส่เข้าไปปั๊บนี่คือรถคันใหม่เลย
นี่คือ Paul Walker
ใช่ครับ เบื่อมาเราเปลี่ยนได้ตลอด
สรุปแม็กอันไหนครับ
ใช่ครับ ผมว่าเอาอันนี้น่าจะดีนะฮะ มันดู
เอาล่ะครับ ผมคิดว่าพี่แม็กชอบอันนี้
อ๋ออันนี้ผมก็สนใจมากฮะแต่ผมไม่อยากเปิดเผยตัวเองตอนนี้
<laughs> งั้นระหว่างที่
พัก2 ชั่วโมง
พี่เขาประกอบเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับผม
ครับ
ยุคนี้สมัยนี้ก็เทคโนโลยีมันเยอะครับสมมติอย่างแต่ก่อนเนี้ยถ้าเราจะแบบคุยกันอะไรเงี้ยเราต้องไปนัดเจอกันอะไรเงี้ยเราก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวใช่ไหมครับสมัยนี้มันมีโทรศัพท์หรือว่าอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยได้ออกกำลังกายก็หันไปเล่นกีฬากันเยอะๆเพราะว่า จะได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วย
ทุ่มเทเพื่อทุกเป้าหมายดื่มแบรนด์ทุกวัน AJ Set Top Box คมชัดบาดใจคุณพระเอกตัวจริง
กลับเข้าสู่รายการช็อตเด็ดกีฬามันนะครับประกอบเสร็จแล้วนี่พร้อมจะเล่นเลยไหมครับเนี่ย
ก็พร้อมเล่นแล้วครับแต่ว่าเรื่องความแรงนี่คือตอนนี้เรายังไม่ได้พูดเรื่องความแรงนะก็คือตอนนี้อาจจะวิ่งแบบรถธรรมดาไปก่อน
อ๋อ
ครับผม
นะครับ
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันก่อนว่ารถธรรมดาเราวิ่งกันประมาณไหน
ได้ครับผมเอาเลยครับ
โอเค ครับ
ผมว่ารถของ พี่เขาแรงของกว่าของพี่แบ็คเยอะมากเลยครับเนี่ย
เออ ทำไมอะพี่ผมอยากดริฟแบบแรงๆกับพี่มั่งฮะทำไงบ้างถึงจะได้อย่างนั้นบ้างอะครับพี่
อย่างแรกเลยนะครับเราก็ติดระบบเทอร์โบก่อนนะครับอย่างใช่ครับก็คือว่าตัวนี้เขาจะเป็นกล่องเทอร์โบนะครับอันนี้คือของผมก็คิดค้น
ทะโบ อ่าเจอแล้วครับ
สูตรขึ้นมา
อืม
เอ๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เวลาเรากดปุ่มนี้นะครับกล่องนี้มันจะไปดูดแบตอีกก้อนนึงนะครับรถคันนี้ใช้แบตเตอรี่2ก้อนเลยนะให้มันแรงขึ้น
อ๋อครับผม
แต่ว่าแบตเตอรี่2ก้อนไม่พอมันต้องมีเทอร์โบเทอร์โบนี่ก็คือเหมือนคล้ายๆเหมือนเครื่องปั๊มน้ำอ่ะ
อ
ครับผม
มันจะดูดมาแล้วก็พ่นไปให้มันแรงขึ้นนะครับทีนี้ความ
ืม อ๋อครับผม
อืม
สะใจมันก็มาตอนนี้แหละตอนที่เรากดปุ่มนี่แหละอย่างของพี่
ครับ
modify มาเรียบร้อยนะครับก็จะให้ระบบเลี้ยวเนี่ยแรงขึ้นนะครับทำให้เวลาเรา drift เนี่ยมันจะสัมพันธ์กับพละกำลังที่มากขึ้นการควบคุมก็จะ control ได้ง่ายขึ้น
ครับผม
นะครับซึ่งส่วนใหญ่มันเป็นการ drift มันเหมือนเป็นศิลปะมากกว่ามันไม่ได้เรื่องความแรงมันเป็นเรื่องของ
อืม
มันเท่เนาะ
balance
ศิลปะนะ
ใช่ครับมันเป็นเรื่องของการ
สวยงาม
balance ไม่ใช่ว่าแรงแล้วพุ่งพุ่งอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องเน้นเรื่องน้ำหนักเรื่อง
เออ
balance เรื่อง
ปรับแต่งล้อกับเทอร์โบไปเรียบร้อยแล้วมีอะไรจะแนะนำมือใหม่จากอย่างพวกเรา
คำถามที่เจอทุกวันนะครับก็คือเป็นเรื่องของแบตเตอรี่เล่นแล้ว
ครับผม
เล่นนานไหมหมดไวไหมแล้วก็ทำไมต้องชาร์จนานอะไรเงี้ยคือคำถามที่เราเจอตลอดดังนั้นเนี่ยปกติเนี่ยแบตเตอรี่ถ้าเป็นทั่วไปสมมุติว่าเราพันกว่ามิลลิแอมอย่างนี้นะครับ
หมดเร็ว ครับ ครับผม ครับ
พันกว่ามิลลิแอมก็คือเปรียบเสมือนว่ามันเก็บไฟได้แค่ช่วงหนึ่งแต่เวลาเราต้องการเล่นได้นานขึ้นนะครับผม
ครับผม
ให้เลือกมิลลิแอมเป็นหลัก มิลลิแอมก็คืออย่างสมมุติตัวนี้นะครับ 4,300 มิลลิแอมซึ่งมันก็จะมากกว่าตัวนี้
ครับผม
เวลาเราเล่นนะครับมันก็จะนานขึ้นไปอีก
ครับ
นะครับคำถามที่เด็ดเลยก็คือว่าต่อให้แบตเล่นได้นานแค่ไหนชาร์จนานปั๊บนี่ก็คือคนก็จะไม่ค่อยชอบนะครับดังนั้นเราก็ต้องมีตัวนี้ Speed Charger อะไรก็ช่างที่เป็นถ่านชาร์จเนี่ยเราชาร์จข้ามคืน
ครับ
ชาร์จวันนี้ตื่นมาแล้วเล่นหรือว่าอะไรแล้วแต่คนจะเบื่อมาก 7-8 ชั่วโมงตัวนี้ 30 นาทีเลยจบเลย
ครับ
อืมครับผม
ครับผม
นะครับ ตัวนี้ก็จะ ใช้เวลาน้อยกว่าเยอะมากนะครับ
พี่แม็กครับ
ครับ
พร้อมที่จะไปดริฟต์ยังครับ
โหผมพร้อมมานานครับเนี่ย
พี่ตุ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยไหมครับ
โอเค
ได้เลยครับผม
จัดไป
ไม่ครับ
จัดเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับผม
ครับ
สนุกไหมครับพี่แม็ก
สนุกมากฮะนี่ก็ได้รถอย่างที่ถูกใจแล้วครับ
ครับผมแล้วถ้าใครที่แบบดูรายการอยู่สนใจอยากได้รถพวกนี้นี่ต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับ ก็อย่างแรกก็ควรศึกษาหาความรู้นะครับเกี่ยวกับการเลือกซื้ออุปกรณ์นะครับผมก็
ครับผม ครับ
สำหรับมือใหม่นะครับก็ผมจะเน้นเรื่องของราคานะครับราคามันต้องไม่ทำร้ายในกระเป๋านะครับก็แล้วก็แบ่งเวลาเรียนนะครับแค่นั้นเองนอกนั้นก็รับรองสนุกนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผม
ครับผมยังไงพี่แม็กก็มาแล้วเดี๋ยวช่วยฝากถึงเยาวชนให้มาเล่นกีฬาให้หน่อยได้ไหมครับ
ครับผมก็อยากจะฝากเยาวชนนะครับเด็กๆนะที่มีเวลาว่างนะครับก็
ครับผม
อยากให้เอาเวลานะฮะมาลองเล่นกีฬาดูนะครับรับรองว่าจะต้องติดใจแล้วก็สามารถอาจจะยึดเป็นอาชีพได้หรือว่าอาจจะเป็นงานอดิเรกที่สามารถทำชื่อเสียงให้ตัวเองได้ด้วยหรือว่าอาจจะมีความสุขกับการเล่นกับเพื่อนฝูงได้ด้วยนะครับ
ครับผม ครับ ครับผมแล้วยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แม็กซ์แล้วก็พี่ตุ้ยมากเลยครับผมที่มาร่วม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ยินดีมากเลยครับผม
รายการครับผม แล้วสุดท้ายครับช่วยฝากท่าช็อตเด็ดกีฬามันให้หนึ่งได้ไหมครับ
ช็อตเด็ดกีฬา
ช็อตเด็ดกีฬามัน ไม่ว่าเพื่อนๆจะมีงานอดิเรกอะไรนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมแบ่งเวลาเรียนกับเวลาเล่นด้วยนะครับผมแล้วสุดท้ายครับเพื่อนๆก็สามารถมา follow แล้วก็พูดคุยทางเว็บไซต์ข้างล่างเลยครับผม สำหรับวันนี้รายการหมดลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อันดับแรกเลยต้องถามพ่อแม่ก่อนนะถามว่าเด็กอยากเล่นพ่อแม่ก็ต้องสนับสนุน คนที่ซ้อมสักวันมันก็จะต้องประสบความสำเร็จและก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอะไร กีฬาทุกประเภทมันจะเป็นแบบนั้น